รถคันนี้มาจากขนส่งใหม่นะฮะแล้วก็ผ่าน สถานีรถไฟ ชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ปลายทางก็บอกว่าวัดสายชน เมื่อกี้ทางไปวัดหลวงพ่อโสธรนะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดบ้านใหม่ก่อนครับเพราะว่ารอรถตั้ง นานมากรถเพิ่งจะมา <laughs> ของอร่อยแรง ใบเตยปลาเผา ก๋วยเตี๋ยวโบราณ ของก๋วยเตี๋ยวโบราณ วันนี้จะพาท่าน ตะเวนดูเมืองฉะเชิงเทรากันนั่งรถสองแถวนะครับ ชวนชมอพาร์ตเมนต์ ดูบรรยากาศเมืองฉะเชิงเทรานะครับถนนมหาจักรพรรดิซอย 9/2 นะครับ ฝั่งตรงข้ามนะฮะ โอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อศูนย์เจ้าเก่านะเมื่อกี้นี้ อ่านมาแล้ว ดูพิกัดไว้เดี๋ยวมีโอกาสค่อยมาแวะทาน นั่งรถสองแถวก็อย่างดีอย่างเงี้ยนะฮะได้มีโอกาสถ่ายภาพด้วย ซอยมหาจักรพรรดิซอย 6นะครับ ตรงนี้นะครับที่แยกที่เข้าไปสวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่า ที่สนามกีฬากลางฉะเชิงเทราตรงนี้นะฮะ เข้าไปไม่ไกลนะฮะ ตอนนี้รถกำลังมุ่งหน้าไปทาง แม่น้ำบางปะกงนะครับ ถนนนี้เรียกว่าถนนมหาจักรพรรดินะฮะเราขึ้น รถไฟ เราลงจากรถไฟมาเดินมาหน้าสถานีรถไฟก็นั่งรอที่ป้ายรถเมล์ตรงหน้าสถานีรถไฟนั่นนะฮะก็ไม่ต้องข้ามถนนนะฮะอยู่ฝั่งเดียวกันกับ รถไฟนะฮะรถก็มาจากขนส่งใหม่ก็จะผ่านหน้าสถานีรถไฟ ก็วิ่งมาทางนี้เลยนะฮะ ไม่ต้องข้ามถนนนะครับ ข้างหน้านี่เป็นโรงเรียนอะไรเนี่ย เป็นสะพานข้าม เป็นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์นะครับ รถไม่ได้ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับ ก็ สามารถยูเทิร์น ใต้ สะพานนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่รถ ก็ไม่ให้เลี้ยวขวานะ นี่ รถจะไปทางนี้นะก๋วยเตี๋ยวเรือนะเติม ไปเลี้ยวซ้ายสิไม่ใช่เรือสถานีขนส่งตลาดทรัพย์สิน อ๋อ มีรถเมล์ประจำทางด้วยว่ะ มีที่ไหนเนี่ย ตลาดบ้านใหม่วัด เล่งฮกยี่ สถานีขนส่งวัดสายชนนี่แหละ สถานีขนส่งคลองขุดใหม่โอ้ สถานีขนส่งใหม่ อบตท่าไข่โอ้เพียบเลย โอ้ตลาดทรัพย์สิน ก็คือตรงนี้ วัดสายชนก็ รถที่เรานั่งอยู่นี่ก็ อันเดียวกันกับรถ สองแถวสายที่วิ่งผ่านเมื่อกี้นี่ก็เตี๋ยวหมูโบราณนะ ตลาดบ้านใหม่นะ ไม่ได้มานานแล้วน่าจะประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้ว เมื่อก่อนมาประจำนะ เย็นๆมันจะมีร้าน ไอติม ตรงแถวนี้แหละ ตลาดบ้านใหม่ก็จะอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำบางปะกงเดี๋ยว เราจะ ลงตรงตลาดบ้านใหม่ก็ เดินไปริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงไม่ไกลนะนี่นะ ให้ดูบรรยากาศ เขาเมื่อก่อนเขามีมาถ่ายหนังบ่อยนะตอนนี้มี ศาลเจ้าด้วยศาลเจ้าของจีนนะแล้วก็มีมาถ่ายหนังเรื่อง อะไรไม่รู้ที่เกี่ยวกับ ชุมชน ชาวจีนเก่าแก่นะฮะ นี่จะขึ้นสะพานข้ามคลองเล็กๆนี้ไปก็ นี่แม่น้ำบางปะกงนะฮะเห็นไหมฮะ คลองนี้ไหลลงแม่น้ำบางปะกง ถึงแล้วครับตลาดบ้านใหม่ฮะ ร้านเมืองยาเภสัช ถนนวันนยิ่ง โอเค วัดเพลงใต้โรงเรียนศรีวรกรโรงเรียนเซนต์โยเซฟ กุเจกะ นะฮะ อยู่ไปกินสอง โรงเรียนเสลยเช้าเช้า แมวว่าใครแค่ <laughs> อาบน้ำ ร้อนนะ อันนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่ชุมชนตลาดบ้านใหม่แล้วครับ มันต้อง เลยทางรถไฟไปแล้วนี่เห็นไหมทางรถไฟวิ่งอยู่ข้างบนเนี่ย กำลังจะลอด ใต้ทางรถไฟนะฮะ ศาลเจ้า ด้านซ้ายมือ เรือริบาน สวนอาหารกุ้งนาง ราวเฮา ถึงแล้วตลาดบ้านใหม่โอเค ค่ารถก็10 บาทนะครับ วันนี้เรามามันเป็นวันธรรมดานะครับก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาสักนิดนึงปกติ จะคึกคักกันในวัน เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะฮะ ยิ่งวันหยุดยาวนี้ยิ่งคึกคักเลยทีเดียว เดินเข้ามานะฮะก็นั่ง รถไฟ นั่งรถไฟมาลงที่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราแล้วก็ ลงจากรถไฟแล้วก็เดินออกมานะฮะสถานีรถไฟก็รอรถ สองแถวนะครับที่มาจากขนส่งใหม่นะครับรอตรงฝั่งเดียวกันกับสถานีรถไฟนั่นแหละฮะ รอตรงเขาเรียกว่า หน้าสถานีรถไฟนะตรงหัวรถจักรเก่านะตรง ศาลา รอรถเมล์ของผู้โดยสารนะ รถสองแถวก็จะมารถเป็นสีขาวคาดเหลืองนะฮะที่บอกว่าขนส่งใหม่วัดสายชนนะฮะขึ้นเลยนะขึ้นแล้วก็รถก็จะมาเรื่อยๆ ก่อนถึงแม่น้ำบางปะกง นะฮะก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงรถก็เลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆจนถึงลอดใต้ทางรถไฟมานิดนึง ก็จะถึงตลาดบ้านใหม่อยู่ทางขวามือนะ เลย ลอดทางรถไฟมานิดเดียวนะครับนี่บรรยากาศผมจะให้ดูเป็นอย่างนี้นะครับ บ้านป้าหนูก็ตรงนี้ โอ้ มี โอ้ วันนี้มันวันธรรมดา <laughs> คนก็เลยเงียบนิดนึง มีก็โอ้เขามีอาหารด้วยนะเนี่ยมีข้าวแกงด้วย แกงโบราณ น่ากินนะเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสมาแวะทานเป็นอาหารเป็นถุงเป็นห่อนะ อันนี้เป็นร้านอาหารเป็นเรสตอรอง เดี๋ยวเราไปเดินไปทางโน้นดีกว่า นี่นะฮะ บริเวณในตลาดบ้านใหม่ก็เป็นอย่างนี้นะครับก็ตรงนั้นนะครับเมื่อกี้เราเดินเข้าไปตรงนี้มันเป็นร้านอาหารนะเคยมานั่งกินอยู่ตรงนี้2 ครั้งนะเป็นร้านอาหารที่อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงนะครับ ก็ ไปเดินตรงสะพานตรงนั้นดีกว่า โอ้โหแกะสลักสวยงามทีเดียวครับดูสิครับ เป็นงานฝีมืองานศิลปะ ยอดเยี่ยมสวยงามจริงนะครับนี่ ตลาดบ้านใหม่นะครับ กรอจิ เขาขายอะไรไม่รู้กุ้ยช่ายโอ้ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ น่าจะคึกคักนะ และกล้วยใส่รากบัวเมืองจีนเส้นฟ้าน้ำหอมน้ำมะลิน้ำลำไยคุณภาพนี่นะครับเขาโอ้ร้านกระดอจีนี่เหรอ ดูนี่ฮะ ลงเดลี่นิวด้วยนะครับ ร้านอาหารอีสานแซ่บๆกุ้ยช่ายก็มีนี่ กุ้ยช่ายจิรพร ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ ถ้าหิวต้องมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำบรรยากาศสดใสข้างในกว้างนั่งสบายๆมีก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นเกี๊ยวกุ้งหมูบะหมี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อโอ้อยู่ริมน้ำนี่เรือขุดไม้สักจำลองเป็นของ ฝากบางคนราคาย่อมเยานี่ฮะร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำก็คือหมายถึงว่าถ้าเป็นวันหยุด ถ้าน้ำต้นลำพู ล่องเรือไหว้ พระนอนกระจก คนละ20 บาทนี่เห็นไหม นี่ฮะ โอ้มีล่องเรือด้วย มีก๋วยจับยวนตลาดบ้านใหม่นี่ นะฮะ เดินเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะฮะ เดินเข้ามาตรงปากทางเข้าตลาดบ้านใหม่แล้วก็ตรงไปจะเจอครัวป้าหนู ก่อนถึงครัวป้าหนูก็เลี้ยวซ้ายมานะ ถ้า ตรงไปครัวป้าหนูก็ริมแม่น้ำบางปะกงสิละก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณตลาด100 ปีบ้านใหม่นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือริมน้ำนี่ถ้าเป็นวันธรรมดาเขาจะเปิดแล้วก็นั่ง ชมแม่น้ำบางปะกงได้เลยโอ้โหน่าสนน่าสน ขนมโบราณข้าวตูข้าวต้มน้ำวุ้นนี่ฮัลโหลฮัลโหลทุกท่านทราบกดทราบเครื่องยนต์ทุกชนิดหาซื้อได้จากออริเจนแมชชีนเนอรี่สโตร์สวนบริษัทจังหวัดพระนคร เอาเป็ดพะโล้ตลาดบ้านใหม่สิริโอชาอุ้ย มีหมดเลยแถวนี้ชากาแฟโบราณบ้านใหม่ ร้านนี้ร้านเกียร์ ใช่ขี่ เกียร์ เกียร์นะครับไม่เอกเกียร์จอยเอียเกียร์ไม่เอกเกียร์ใช่ ขี่ ศูนย์บริการข้อมูลนักท่องเที่ยวโอ้โหเยี่ยมเลย แป้งหอมภาวนา นี่เขามีอะไรบ้างนี่ผมจะให้ดู สวนสาม ที่ท่องเที่ยวสุดเท่อินเทรนด์ในฉะเชิงเทราสวนปาล์มฟาร์มนกโอ้โห ศูนย์การเรียนรู้ที่ท่องเที่ยวขนาดใหญ่ติดอันดับของจังหวัดฉะเชิงเทราสิล่ะ ให้ดูข้อมูลเพิ่มเติมให้ไปดูตามนี้นะฮะสวนปาล์มฟาร์มนก เลยตลาดบ้านใหม่100 ปีไปอีก10 กม.อ๋อ ลงมารถส่วนตัวแล้วล่ะอย่างเงี้ย สนใจตรงร่องแพร่องเรือนะ มีโอกาสจะมาอีก นั่ง รถสองแถวมาจาก สถานีรถไฟก็10 บาท ที่รถสองแถวสีขาว คาดเหลืองตัวอักษรเหลืองบอกว่าขนส่งใหม่แล้วก็ วัดสายชน มาลงหน้าตลาดบ้านใหม่นะ นี่แม่น้ำบางปะกง โอ้โหเห็นนะฮะ เอาละฮะผมก็วันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วผมก็มีโอกาส จะแวะมาจริงๆมันยาวลึกเข้าไปตรงนี้เลยนะเนี่ยตรงนี้เขามาถ่ายหนังถ่ายละคร ศาลปุน เท่าม้า ศาลเจ้าพ่อกรมบินโอ้ชมฟรี ชมรมรำวงมาตรฐานรำวงพื้นบ้านเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา เอ้าชมฟรีการทำกิจกรรมของชมรมอนุรักษ์ประเพณีและการละเล่นพื้นบ้านโอ้ เปิดนาฬิกาปิด 16 นาฬิกา โอ้ ยังลึกไปได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสผมค่อยมาดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปงาน นมัสการหลวงพ่อโสธรนะครับ ไว้เจอกันใหม่ฮะ นี่ต้องหารถไป ทางโน้นแล้วล่ะ นี่ผมจะเดินกลับออกไปทางเดิมนะครับเมื่อกี้นี้มันยังไปได้อีกไกลอยู่นะริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงนี่ไปได้อีก ไกลเยอะอยู่นะ ตรงนี้ขอเชิญล่องเรือชมธรรมชาติคลองบ้านใหม่ กราบไหว้พระดอนอายุ100 กว่าปีค่าเรือไปกลับคนละ20 บาทโอ้ก็ไม่แพงนะนี่ แต่ว่าวันธรรมดาเขาคงไม่เปิดไม่ค่อยมีคนต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด ให้ดู เชิญแวะนั่งพักตามอัธยาศัย เอาละ เดี๋ยวไปแวะร้านครัวป้าหนูนิดนึงถ่ายบรรยากาศก่อนกลับ กลับมาแวะอีกรอบหนึ่งเคยมาทานที่นี่2 ครั้ง2 หนแล้วนะฮะบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ครั้งแรกนี้ไม่ได้ตั้งใจมา ตั้งใจว่ามาเที่ยวตลาดบ้านใหม่แล้วมาเจอร้านนี้บรรยากาศน่านั่งก็เลยนั่งครั้งที่2ก็เลยพากันมาอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ดูแล้วครั้งแรก โอ้โหบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงนะให้เห็นไหมตรงนั้นจะเห็นทางรถไฟข้ามแม่น้ำบางปะกง ทางรถไฟที่ไปดอนศรีนนท์ไปชลบุรี เอาละครับ ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะกลับออกไปเดี๋ยวจะไปวัดหลวงพ่อโสธรครับ กาแฟโบราณ 2449 กำลังจะเดินทางกลับออกไปด้านนอกตลาดบ้านใหม่ครับ รอรถครับ หน้าตลาดบ้านใหม่ ตรงนั้นเป็นวัดเทพนิมิตรนะครับ ซอยสุภกิจ 5โน่นทางรถไฟ รอรถครับ รถยังไม่มาเลย รอแป๊บหนึ่ง